สวัสดีทุกคน วันนี้ก็-เที่ยว-ดิ-วะ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดป่าโมกวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง วัดตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง วัดป่าโมกวรวิหารนั้นเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย จากการที่เราหาข้อมูลมานั้น วัดป่าโมกวรวิหาร เดิมเป็นวัดสองวัดตั้งอยู่ติดกัน คือหนึ่งวัดชีปากขาวและวัดตลาด แต่มีเหตุที่ต้องรวมเป็นวัดเดียวกันเนื่องจากกระแสน้ำเซาะเข้ามาใกล้พระวิหาร สมเด็จพระสันเพชรที่3จึงโปรดเกล้าให้พระยาราชสงคราม จัดการชะลอรากให้ห่างจากแม่น้ำแล้วโปรดเกล้าให้รวมวัดตลาดกับวัดชีปากขาวเป็นวัดเดียวกัน และพระราชทานนามว่าวัดป่าโมกเพราะบริเวณนั้นมีต้นโมกมากมาย แล้วจุดแรกที่เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนั้นก็คือพระวิหารที่มีพระพุทธรูปองค์สีทองเหลืองอร่ามสวยงามให้เราได้เข้าไปกราบสักการะบูชา พระพุทธรูปแต่ละองค์ที่เราได้ดูนั้นก็ยังคงความสวยงาม บางองค์ก็อาจจะเป็นองค์ที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยแรกเริ่ม หรือบางองค์ก็อาจจะเป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ความสวยงามและศิลปะของพระพุทธศาสนานั้น ก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ในความงามและทำให้เรารู้สึกอิ่มบุญไปด้วยนะทุกๆคน แล้วใครที่อยากถวายสังฆทาน เดินเข้ามาด้านในอีกหน่อย ก็จะพบกับศาลา ที่เป็นจุดให้เราถวายสังฆทาน และยังมีรูปหล่อ พระเกจิอาจารย์อีกมากมายให้เราได้กราบไหว้ และ เราจะพาไปถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของทางวัด นั่นก็คือพระวิหารที่มีพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่ ให้เรา ได้เข้าไปกราบไหว้และขอพร แต่เราต้องจุดธูปไหว้พระด้านนอกก่อนนะทุกๆคน แล้วค่อยเดินเข้าไปด้านใน เมื่อเราเดินเข้ามาด้านใน เราก็จะพบกับ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่ สีทองอร่าม ให้เราได้กราบสักการะและบูชา และกราบขอพร ก็จะมีแผ่นทองให้เรามาติดที่องค์หลวงพ่อ เห็นแล้วก็อึ้ง คนไทยในสมัยก่อนนั้น สามารถสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้ขนาดนี้ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากๆ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดป่าโมกวรวิหารกันด้วยนะทุกๆคน เมื่อเราออกมาจากพระวิหารของพระนอนแล้ว เราก็จะพบกับ รูปหล่อหรืออนุสาวรีย์ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ให้เราได้เคารพ และเราเดินไปอีกหน่อยนั้น เราจะพบกับ โบสถ์มหาอุด ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้พระประธานด้านในกันนะทุกๆคน และด้านในพระอุโบสถนั้น เราก็จะพบกับองค์หลวงพ่อพระประธาน ซึ่งมีความสวยงามสีทองเหลืองอร่ามทำให้เห็นแล้วเป็นบุญตาของเราจริงๆ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เข้าไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาท อีกหนึ่งจุด ตามมากันนะทุกๆคน และเมื่อเราเดินออกมาจากพระอุโบสถนั้น เราเดินมาอีกสักนิดนึง เราก็จะพบกับพระวิหารที่มีรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ให้เราได้ขอพรกันนะ ทุกๆคน เมื่อเราทำบุญไหว้พระกันเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปให้อาหารปลา ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันได้นะทุกๆคน ตามมาตามมานะทุกๆคน ไปให้อาหารน้องปลากัน คลิปนี้ก็เที่ยวดีวะ จึงขออยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้ก็เที่ยวดีวะด้วยนะคะ ทุกๆคน บ๊ายบาย